มาลองทำฟองเมฆกันเถอะ อุปกรณ์ก็คือ น้ำแข็งแห้ง น้ำเปล่า ขวด น้ำยาล้างจานผสมน้ำเปล่า สายยาง ฟอร์เซป แล้วก็ดินน้ำมันค่ะ ขั้นตอนแรกใช้ฟอร์เซป คีบน้ำแข็งแห้งใส่ลงไปในขวดค่ะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำเปล่าเทลงไปเลยค่ะ โอ้ มีควันขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เอาสายยางเสียบเข้าไปค่ะ แล้วก็เอาดินน้ำมันมาอุดรูเอาไว้ ต่อไปเอาสายยางออกมาด้านหนึ่ง จุ่มลงไปในตรงนี้ค่ะ โอ้ ฟองเมฆกำลังพองขึ้นค่ะ ใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ในฟองสบู่มีควันสีขาวเต็มเลย แต่เอ๊ะ ควันสีขาวนั้นคืออะไรกันนะ?